ที่ 3 แล้วเนาะ ยังไงก็ช่วยกันทางผมก็จะช่วยเต็มที่ มีตำรวจมีอะไรมาช่วยกันมี
เอี้ยมก็ได้
อือฮึ
เอี้ยมอ่ะ
เยี่ยมใช่ไหม
เอี้ยมแขนยาวนะบอกเขาเอี้ยมแขนยาวก็ได้ไม่ต้องที่
ไปได้ปนครนะพนมนะ
หันหน้ามาตรงนี้ครับ แบบมุก
พอ โอเค เข้าไปทำอะไรหมายความว่าเข้าไปจังหวัดไหนมากที่สุด มาจากจังหวัดไหนในกัมพูชามาจากพระบองศรีมุทิวอะไรเงี้ย ช่างภาพอยู่ข้างหน้านะครับ
ใช่ ใหม่
แบบ
ครับก็เดี๋ยว ดำเนินคดีต่อไปครับ บอกว่าเดี๋ยวผมก็จะส่งคนไทยคนกัมพูชาทั้งผมเดี๋ยวให้เข้มงวด เพราะว่านี่เป็นวันที่ 3 ติดกันเลยที่เข้ามาต่อเนื่อง ช่วยในการสกัดกั้นไม่ให้ประชาสัมพันธ์ให้ชาว
สัมพันธ์สับสายครับของ
ខាងខ្មែរក៏បាន រឹតបន្តឹងតាមនៅតាមខ្សែបន្ទាត់ព្រំដែនដែរប៉ុន្តែវាមានជនខិលខូចមួយចំនួននាំគេចវៀងប្រវេសវៀងពីកន្លែងយើងយាមអញ្ចឹងណា
ส่งมาที่ทางทหาร เรามีเจ้าที่ทั้งทหารตำรวจตม.กำนันผู้ใหญ่บ้านมารับตัวได้ตลอดเวลาครับแจ้งมาเลยครับ
យ៉ាងណាបងបើបងទប់ស្កាត់បានខាងថៃខាងខ្មែរក៏ដោយបានថៃឲ្យទេមកប្រាប់ខាងថៃនឹងមានមកទទួលបង
បាទបាទបាទ
ទទួលយកទៅ
ครับเพราะว่าอย่างครั้งนี้ถ้าเกิดเราจับไม่ได้เนี่ยไม่รู้เขามีเชื้อโควิดหรือเปล่าถ้ามันเล็ดลอดเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะไปติดคนที่อยู่ในประเทศไทยเราก็เป็นห่วงครับ
បើសិនលើកនេះយើងទប់ស្កាត់អត់បាន ครับเดี๋ยวทางไงทางนี้จะไปแจ้งความเพิ่มเติม
คนกัมพูชาทั้งกลุ่ม
นย.สท.4
ไม่ต้องเข้าไปให้เขาส่งตรงนี้
โอเค
ได้
กระเป๋าใครอ่ะเอาไปด้วยนะ
กระเป๋าทหาร
ของเรานะ